โอ๊ย โอ๊ย เฮ้ย ถึงขั้นทำร้ายร่างกายกันเลยเหรอฉันแค่มาสมัครงานนะ
พูดจาไร้มารยาทขนาดนี้ไสหัวออกจากบริษัทฉันไปเลย ไปสิ
โอ๊ย บริษัทเฮงซวยเอ้ย คนบ้านนอกแล้วไงวะบ้านนอกก็มีหัวใจบ้านนอกก็คนเหมือนกันเว้ย สาธุฉันขอสาปแช่งบริษัทนี้นะขอให้บริษัทนี้เนี่ยมันล่มจมไปเลยและไอ้ ประธานบริษัทเนี่ยก็ขอให้กินข้าวเนี่ยก็สำลักดื่มน้ำก็สำลักมีแฟนก็แฟนทิ้งไม่มีใครเอาไปเลยสาธุขอให้มันเฮงซวยไปเลย
เธอพูดอะไรของเธอเนี่ยมาว่าท่านประธานฉันได้ไง
อะไร แล้วคุณเป็นใครฮะไม่ยุ่งกับฉันได้ไงฉันแค่บ่นตามภาษาฉันอะ
คุณกำลังด่าผมอยู่นะครับ
ใช่ด่าคุณได้ไงฉันด่าประธานบริษัท อ๋อ อย่าบอกนะคะ ว่าคุณเนี่ยเป็นประธานบริษัทนี้อ่ะ
ใช่ ท่านประธานอ่ะเพิ่งกลับมาต่างจากประเทศ
ดีเลยค่ะ ฉันจะบอกอะไรให้นะคุณที่ฉันด่าชอดเมื่อกี้เนี่ยถือว่ายังน้อยไปด้วยซ้ำ ฉันด่าได้มากกว่านี้อีกฉันเรียนจบตั้งสูงมาสมัครงานที่นี่ดีๆไม่เคยทำร้ายใครเลยแต่ฉันกลับโดนทำร้ายก่อนหาว่าฉันเป็นคนบ้านนอกแถมยังบอกอีกนะว่าบริษัทนี้เนี่ยมาตรฐานสูงมากไม่รับคนบ้านนอกเข้ามาทำงานบ้านนอกแล้วไงคุณบ้านนอกก็มีหัวใจเหมือนกันนะแถมมาบอกว่าฉันไม่มีมารยาทไอ้คนด่าฉันนั่นแหละไม่มีมารยาทกว่ายังไม่ทันได้ดูประวัติฉันเลยแต่มาตัดสินฉันแล้วอะ
เกิดเรื่องแบบนี้ที่บริษัทของผมด้วยเหรอครับ
ก็มีนะสิ แล้วก็มาสอนฉันด้วยนะว่าฉันเนี่ยไม่รู้จักเข้าสังคมพูดจากำกวมแถมจะให้ฉันจ่ายเงินให้อีกคุณฉันยังไม่ได้ทำงานที่บริษัทนี้เลยจะให้ฉันจ่ายเงินได้ไงเพื่อ
ผมขอดูเรซูเม่คุณหน่อยสิ
นี่ค่ะ
นภัสวรรณบัวอิน อายุ 27 ปี จบปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัย KLK มาสมัครงานตำแหน่งที่บริษัทของผมต้องการ ก็ไม่เห็นมีอะไรผิดพลาดนี่ครับ
ก็เขาเห็นว่าฉันมาจากบ้านนอกอะค่ะเขาก็เลยไล่ฉันออกไปอะแล้วก็ทำร้ายร่างกายฉันด้วยนะคุณ
คนที่สัมภาษณ์คุณชื่ออะไร
เหมือนจะ ชื่อไอซ์ เป็นผู้จัดการ อยู่ ฝ่ายบุคคล
นนท์
ครับ
ไปสืบประวัติของพนักงานที่ชื่อไอซ์ให้ฉันด้วย
รับทราบครับ
คุณ ผมขอยืมเรซูเม่คุณหน่อยสิ
ไม่ได้หรอกค่ะพอดีว่าฉันต้องไปสัมภาษณ์งานอีกที่หนึ่งอะ
แป๊บเดียว
ก็รีบๆแล้วกันนะ ฉันต้องทำมาหากินเลี้ยงดูตัวเองอีก
งั้นเอางี้ไหมล่ะ คุณมากับผม ถ้าคุณอยากจบเรื่องนี้พร้อมๆกัน
ก็ดีค่ะ ฉันอยากรู้เหมือนกันว่าคุณจะจัดการคนแบบนั้นได้ไง
งั้นเชิญครับ คุณนภัสวรรณบัวอิน
กลิ่นเงินนี่มันหอมหวานจริงๆเลย เข้ามาทำอะไรอีกเนี่ยฮะ ฉันไล่แกออกไปแล้วไม่ใช่เหรอ แล้วพาใครมาเพิ่มเนี่ยฮะ
สวัสดีครับ ผมมาสมัครงานนะครับ
มาสมัครงาน มาอะไรกันเยอะแยะ วันนี้เป็นวันอะไรเนี่ยฮะ มาสมัครงานกันเยอะเหมือนไก่ออกไข่เลย
นี่คือเรซูเม่ของผมนะครับ ยังไงก็ฝากพิจารณาด้วยนะครับ
ประวัติในเรซูเม่ก็ดีนะ แต่เสียดาย ติดอยู่อย่างเดียว เป็นคนบ้านนอก ฉันไม่รับ
เดี๋ยวนี้การที่จะรับคนเข้ามาทำงานนะครับ เขาไม่ได้ดูที่วุฒิการศึกษา ไม่ได้ดูที่ความสามารถ แต่ดูว่าใครเป็นคนบ้านนอก ใครเป็นคนในเมือง แบบนี้แล้วเหรอครับ
อันนี้ฉันก็ไม่รู้หรอกนะ ว่าบริษัทอื่นเนี่ยเขาจัดการอะไรกันยังไง แต่บริษัทนี้เนี่ยต้องมีมารยาทและการเข้าสังคมเท่านั้น
คือผมอยากทำงานที่นี่มากๆเลยอะครับ ผมจะต้องทำยังไงครับถึงจะผ่านการสัมภาษณ์นะครับ ผมอยากทำงานที่นี่จริงๆนะครับ
อยากทำงานที่นี่มากเลยถูกไหม
ใช่ครับ อยากทำมากเลยครับ
งั้นก็
mini heart ผมให้เลยครับ2ดวงครับ
mini heart บ้านแกสิ ฉันทำอย่างนี้หมายถึงเงินเว้ยเงินอ่ะมีไหม
มีครับ พอดีผมรีบออกจากบ้านนะครับ อาจจะ พกมานิดหน่อยนะครับ นี่ครับผม
ปึกบางไว้นะ แต่ก็ได้อยู่แหละ
ครับ
เอางี้ที่นี่เนี่ยมี18ชั้น เพราะฉะนั้นชั้นที่18ยังขาดคนงานล้างส้วมอยู่ นายไปทำงานล้างส้วมตรงนั้นนะ
ผมให้เงินตั้ง10,000แต่ผมได้ทำงานล้างส้วมเหรอครับ
ก็ถ้าอยากทำงานที่ตำแหน่งดีกว่านี้ ก็เอาเงินมาเพิ่มสิ ถ้ามีเงินเยอะพอเนี่ยนะ ฉันเอาเก้าอี้ตัวเองเนี่ยให้หมานั่งยังได้เลย มีหรือเปล่าล่ะเงินนะคะ
งั้น ผมขอถามคำถามอีกหนึ่งข้อได้ไหมครับ ผมเริ่มงานเมื่อไหร่ครับ
สิ้นเดือนนี้ค่อยมารายงานตัว
ขอถามคำถามอีกหนึ่งข้อได้ไหมครับ
จะถามอะไรนักหนาถามอยู่นั่นแหละฉันรำคาญแล้วนะ
คุณเป็นคนเดียวเหรอครับ ที่มีสิทธิ์ว่าใครที่จะสามารถมาทำงานที่บริษัทนี้ได้
ก็ใช่สิ ถ้าฉันไม่มีสิทธิ์เนี่ยแล้วใครมันจะมีสิทธิ์อีกอะ รู้หรือเปล่าว่าฉันเป็นใคร ฉันเป็นน้องสาวคุณปอย รู้จักไหม คุณปอยผอ.ฝ่ายการผลิต บริษัทนี้เขาก็รู้จักกันหมดนั่นแหละเลยไม่มีใครกล้ายุ่งกับฉันไง
คุณปอย ผมรู้จักนะครับ ให้ผมโทรหาคุณปอยไหมครับ
รู้จักอ่ะ งั้นก็ลองโทรดูก็ได้ ฉันก็อยากรู้ว่าจะสนิทแค่ไหนกันเชียว
คุณปอยครับ มาหาผมที่ห้องฝ่ายบุคคลทีนะครับ ผมให้เวลา3 วิ
นี่ ทำไมพูดกับพี่ชายฉันแบบนั้นเนี่ยฮะ พูดแบบนี้ฉันไม่ให้ทำงานนะ
ท่านประธาน สวัสดีครับ กลับมาจากต่างประเทศแต่เมื่อไหร่ครับ ไม่เห็นแจ้งผมเลยครับ
ผมกลับมาที่บริษัท แล้วทำให้คุณปอยผิดหวังอะไรหรือเปล่าครับ
อ๋อไม่ผิดหวังครับไม่ผิดหวังเลยครับ <laughs> คือพนักงานทุกคนตั้งหน้าตั้งตารอท่านกลับมาบริหารเลยครับผม
ใช่รอค่ะ
คุณปอยไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้หรอกครับ คุณปอยครับแล้ว เธอคือใครครับ
อ๋อผมลืมแนะนำไปเลยครับ คนนี้ชื่อไอซ์ครับผม เพิ่งกลับมาจาก USA ครับแล้วก็เป็นแค่ไม่กี่คนครับที่เรียนจบจากต่างประเทศ แล้วก็เป็นน้องสาวผมครับ
อืมเป็นน้องสาวของคุณปอย
ใช่ครับ
จบจากต่างประเทศด้วย เธอทำงานตำแหน่งอะไรแล้วเงินเดือนเท่าไหร่ครับคุณปอย
อ๋อตอนนี้น้องสาวผมทำงานเป็นผู้จัดการฝ่ายขายครับ แล้วก็ควบรวมกับหัวหน้าฝ่ายบุคคลด้วยครับ เงินเดือนก็ไม่มากไม่มายเท่าไหร่ครับ200,000 บาทต่อเดือนครับ
อือหือ200,000เลยเหรอครับ งั้นก็แสดงว่าความสามารถเนี่ย น่าจะไม่ธรรมดาเลยนะครับเนี่ย
อ๋อแน่นอนอยู่แล้วครับ <laughs> เธอเนี่ยเป็นคนที่สุดยอดมากเลยนะครับ เป็นคนที่ยอดเยี่ยมครับ ถึงแม้ว่าประสบการณ์ที่มีเนี่ยอาจจะน้อยกว่าผมนะฮะแต่ว่าเป็นคนที่มีความสามารถมากๆ สูงมากเลยนะครับในบริษัทคนหนึ่งครับ
งั้นดีเลยครับ ผมอยากประเมินความสามารถของเธอตอนนี้เลยครับคุณปอย
ประเมินเหรอคะ
อ๋อได้ครับไม่มีปัญหาเลยครับ ประเมินตอนนี้เลยครับได้ครับ
<laughs>
คุณไอซ์ครับ คุณทำงานเป็นหัวหน้าฝ่ายการตลาด และหัวหน้าฝ่ายบุคคลทำงานสองตำแหน่ง ผมเข้าใจถูกไหมครับ
ถูกค่ะ
คุณเป็นหัวหน้าฝ่ายการตลาดเนี่ย แสดงว่าคุณก็ต้องรู้จักผลิตภัณฑ์ของบริษัทผมเป็นอย่างดี ถูกต้องไหมครับ
ถูกเลยค่ะ
งั้นผมจะสุ่มมาหนึ่งผลิตภัณฑ์
ตัวไหนก็ได้ค่ะพอดีฉันรู้หมดทุกตัวค่ะ
ผลิตภัณฑ์ตัวนี้มีจุดเด่น จุดขาย จุดแข็งอะไรบ้างครับ
พี่ปอยทำไงดีอะฉันไม่รู้เลยอะ
ก็บอกไปแถไว้ก่อน อย่าให้ท่านประธานเขาจับได้ บอกไป บอกไปสิ
ค่ะ
ครับ
สำหรับผลิตภัณฑ์อาหารเสริมตัวนี้นะคะ มี สารสกัดจากซิงค์ค่ะ แล้วก็มีวิตามิน B12 126 ค่ะ คือช่วยเรื่อง ช่วยเรื่อง
พอได้แล้วครับ
ผิว
ให้ฉันลองพูดดูไหมคะ ฉันรู้จักผลิตภัณฑ์ตัวนี้ดีค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมสำหรับผู้หญิง ทั้งรูปลักษณ์แล้วก็คุณภาพเนี่ยดีกว่าผลิตภัณฑ์หลายตัวที่อยู่ในตลาดตอนนี้หลายเท่าเลยค่ะ แล้วที่ฉันศึกษามานะคะ สารสกัดที่อยู่ในผลิตภัณฑ์นี้เนี่ยเป็นสารสกัดที่ปลอดภัยค่ะ เพราะว่าทางบริษัทของเรามีทีมงานที่คุณภาพคอยพัฒนาสูตรอยู่ตลอด ลูกค้าก็เลยไว้วางใจค่ะ ยอดขายก็เลยพุ่งสูงขึ้นทุกปี ฉันคิดว่าถ้าเราพัฒนาสูตรไปเรื่อยๆเนี่ยรับรองเลยว่าผลตอบรับต้องดีขึ้นแน่นอนค่ะ
งั้นตั้งแต่วันพรุ่งนี้ไป ผมจะให้คุณเป็นหัวหน้าฝ่ายขาย เริ่มทำงานวันพรุ่งนี้ได้เลย เป็นหัวหน้าฝ่ายขายแทนคุณไอซ์ด้วยครับ
จริงเหรอคะขอบคุณมากเลยค่ะ
เดี๋ยวครับท่านประธานถ้าผู้หญิงคนนี้ทำหัวหน้าฝ่ายแล้วน้องสาวผมทำอะไรครับ
ใช่ค่ะแล้วฉันทำอะไรอะคะอะไรเนี่ยฉันไม่เข้าใจอะ
คุณยังจะกล้าพูดอีกเหรอครับ คุณบอกว่าคุณจบมาจากต่างประเทศ เป็นหัวหน้าฝ่ายการตลาด แต่คุณไม่รู้จักสินค้าตัวไหนเลย เป็นหัวหน้าฝ่ายบุคคลด้วย แต่วิธีการสัมภาษณ์งานของคุณมาตรฐานอ่ะมันต่ำมากเลยนะครับ คุณปอยครับ ผมขอถามอีกหนึ่งคำถามครับ เงินพวกนี้ครับ หมายความว่ายังไงครับคุณปอย
อ๋อเงิน
พอครับ คุณปอยตอบไม่ได้ ผมขอถามคำถาม อีกหนึ่งคำถาม คำถามสุดท้าย บริษัทของผมมีกฎนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ ว่าห้ามให้คนบ้านนอก มาทำงานที่บริษัท
คือ แบบนี้ครับท่านประธาน อีกไม่นานเนี่ยบริษัทของเราเนี่ยก็จะเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์ครับผมก็เลยคิดว่า อยากจะให้บริษัทเราเนี่ยมุ่งไปสู่อนาคตครับ ถ้าเอาพวกที่เป็นคนบ้านนอกคอกนามาทำงานมันก็ อาจจะกระทบต่อภาพลักษณ์ได้ครับ
คุณปอย คุณปอยเพิ่งได้ทำงานตำแหน่งนี้ เพิ่งได้ใส่สูท คุณปอยลืมรากเหง้าของตัวเองแล้วเหรอครับ เธอทำงานเก่งขนาดนี้ มีความสามารถขนาดนี้ จะให้ผมปฏิเสธเธอเหรอ เอ๊ะหรือว่าคุณปอยกับคุณไอซ์ตั้งใจที่จะทำลายบริษัทของผม
ไม่ครับไม่ได้คิดอย่างนั้นนะครับคือ ผมไม่ได้คิดทำแบบนั้นอยู่แล้วครับ คนที่ทำคือ ไอ้คนเดียวครับผมไม่เกี่ยวครับ
โอ้ยพูดแบบนี้ได้ยังไงของทั้งหมดนี่พี่ก็ได้ตั้ง 70% ฉันได้แค่ 30% เอง
70 30บ้าบอบ้าบออะไรครับท่านประธานอย่าไปฟังครับ
จะพูดแบบนี้ได้ไงพี่ได้ตั้งเยอะ
เฮ้ย
พอได้แล้วครับ อย่ามาทะเลาะต่อหน้าผม คุณปอย คุณทำงานกับผมมาตั้งหลายปีนะครับ แต่สิ่งที่คุณไม่ได้เรียนรู้เลยก็คือความเป็นคน ความสามารถอะมันสามารถพัฒนากันได้นะครับ แต่จิตใจที่มันสกปรก ต่อให้เรียนสูงแค่ไหน เรียนมาทั้งชีวิตก็ไม่สามารถเปลี่ยนได้ ผมต้องการให้พวกคุณสองคนออกไปจากบริษัทของผม ไปเอาเงินเดือนแล้วออกไปซะ
เดี๋ยวครับท่านประธานออกเลย
คุณปอยครับ ออกไปจากห้องผม ตอนนี้ ผมเคลียร์ทุกอย่างหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ งั้นคุณก็ต้องถอนคำสาปที่แช่งผมเมื่อกี้ด้วยนะครับ
พูดเล่นค่ะ ทุยไม่มีแล้วค่ะคำสาปจะตั้งใจทำงานให้เต็มที่เลยค่ะ